ทฤษฎีว่าด้วยทวีปเลื่อน
อัลเฟรด เวเกเนอร์ นักฟิสิกส์ชาวเยอรมันเป็นผู้เสนอทฤษฎีว่าด้วยทวีปเลื่อน ซึ่งเป็นที่ยอมรับกันโดยทั่วไป มีสมมติฐานว่าแผ่นธรณีมีการเลื่อนไหลช้าๆ ตลอดเวลา นับตั้งแต่โลกเย็นตัวลง มีทั้งการชนกัน การมุดลงใต้แผ่นเปลือกโลกอื่น และการแยกออกจากกัน หรือการเฉือนในแนวระนาบที่เกิดขึ้นตั้งแต่มหายุคพรีแคมเบรียน เวเกเนอร์ได้นำเสนอช่วงเวลาทางธรณีวิทยาหลังจากมีหลักฐานของฟอสซิลที่ชัดเจน โดยแบ่งเป็นห้าช่วงดังนี้
เมื่อ 251 ล้านปีที่แล้ว เปลือกโลกเชื่อมต่อกันเป็นผืนแผ่นดินใหญ่เพียงผืนเดียว ครอบคลุมซีกโลกเหนือและใต้ เรียกว่าแผ่นดินแพนเจีย และด้านตะวันตกมีมหาสมุทรแพนทาลัสซา ด้านตะวันออกมีมหาสมุทรเททิสค่ะ
ต่อมาในยุคไทรแอสซิก เมื่อประมาณ 200 ล้านปีมาแล้ว แผ่นธรณีภาคค่อยๆ เคลื่อนที่แยกออกจากกัน เกิดแผ่นธรณีภาคขนาดใหญ่ทั้งสองแผ่น คือแผ่นดินลอเรเชียทางซีกโลกเหนือ และผืนแผ่นดินกอนด์วานาทางซีกโลกใต้ และยังคงมีมหาสมุทรแพนทาลัสซาทางด้านตะวันตก และทะเลเททิสอยู่ทางด้านตะวันออก
เมื่อ 145 ล้านปีมาแล้ว แผ่นลอเรเชียและกอนด์วานาเริ่มแยกจากกัน โดยแผ่นลอเรเชียเริ่มแยกออกเป็นแผ่นเอเชียและแผ่นอเมริกาเหนือ ส่วนแผ่นดินกอนด์วานามีแผ่นอเมริกาใต้และแผ่นแอฟริกาที่ยังติดกันอยู่ แต่แผ่นอินเดียเคลื่อนขึ้นทิศเหนือ ส่วนแผ่นออสเตรเลียยังติดอยู่ที่ขั้วโลกใต้ และในปลายยุคได้เกิดแผ่นแปซิฟิก
เมื่อ 65 ล้านปีมาแล้ว แผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกันมากขึ้น เกิดแผ่นยูเรเชียกับแผ่นแอฟริกา ส่วนแผ่นอเมริกาใต้แยกออกจากแผ่นแอฟริกาอย่างชัดเจน แผ่นอินเดียเลื่อนไปทางเหนือมากขึ้น แต่แผ่นออสเตรเลียยังคงอยู่ที่ขั้วโลกใต้ เมื่อมีการเกิดแผ่นดินไหวมากขึ้น จึงเริ่มมีมหาสมุทรเกิดใหม่
อินเดียเริ่มเคลื่อนที่จากใต้ขึ้นเหนือ 71 ล้านปี และเริ่มชนยูเรเซียช่วงแรก เป็นการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลก ทำให้ช่วงแรกประมาณ 10 ถึง 38 ล้านปี เป็นการมุดตัวของแผ่นเปลือกโลกมหาสมุทรลงไปใต้แผ่นเปลือกโลกทวีปยูเรเซีย ทำให้เกิดแนวภูเขาไฟโค้ง และสภาพแวดล้อมทางธรณีแปรสัณฐาน